สวัสดีค่ะช่างย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาเติมน้ำในถัง มาดูนะคะย่าจ๋าจะเอาน้ำจากไหนมาลดน้ำผัก ที่ย่าจ๋ามาปลูกไว้ที่สวนนี้ค่ะ ย่าจ๋ายังไม่ได้ลงคลิปนะคะ เมื่อวานปลูกไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ หาที่ตั้งกล้องยากมาก หาที่ตั้งกล้องยากมาก เดี๋ยวย่าจ๋าจะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะไปลากสายยางมาจากบ้านพี่สาวนะคะ หลังนู้นนะคะรั้วสีส้ม ลากสายยางมาเติมน้ำในถังค่ะ ค่ะย่าจ๋าก็ลากสายยางแบบนี้แล้วค่ะ ลากมา50 เมตรนะคะสายยางย่าจ๋าเนี่ย50 เมตร ย่าจ๋าก็จะลากมามันมีรั่วค่ะสายยาง เดี๋ยวย่าจ๋าจะลากมาแค่พอใช้ให้รอยต่อเขาพ้นช่วงถนนเวลารถวิ่งไปวิ่งมามันจะได้ไม่เหยียบตรงรอยต่อของย่าจ๋านะคะ ย่าจ๋าเอา สายยางต่อกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ต่อ เขาเรียกอะไร ไม่รู้ตัวหนอนหรือตัวอะไร มันเป็น PVC นะคะสายยางสองเส้นเสียบเข้าไปแล้วก็เอาเคเบิลไทรัดไว้กันหลุดนะคะ เอาลากให้พ้นแนวที่ว่า รถเขาวิ่งนะคะถ้ารถเขาวิ่งแล้วเขาจะได้ไม่เหยียบข้อต่อของย่าจ๋าอีกข้อหนึ่งค่ะ สายยางรถเขาเหยียบได้ค่ะแต่ว่าตรงข้อต่อเหยียบแล้วมันจะแตกนะคะเพราะว่ามันเป็น PVC อ่ะเอาไว้แค่ตรงนี้ค่ะพ้นแล้ว เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะลาก เข้าต่อ ลากสายยางก็เหนื่อยแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็ลากเข้า นี่ค่ะ เข้าไปต่อล้างถัง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็ละเอียดเลยเรื่อง ต่อสายยาง นี่ค่ะสายยางก็รั่วเดี๋ยววันหลังยายจ๋าก็จะมาซ่อมอยู่ จะมาซ่อม ก็จะลากไปร่อมอยู่รั่วอยู่2 จุดค่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็ นี่ค่ะรั่วน้ำพุ่งอยู่ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าขอตัวก่อนนะคะน้ำมันพุ่งเดี๋ยวจ๊ะจ๋าลากสายยางต่อใส่ถังนะคะเดี๋ยวล้างถังก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะยายจ๋าก็เติมน้ำ2 ถังค่ะ เต็มเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลา นานนะคะเป็นชั่วโมงยายจ๋าก็ทำนู่นทำนี่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ก็เต็ม1 ถัง แล้วแปลงผักยายจ๋าก็ เมื่อเช้า พอไม่ใช่เช้าแล้วค่ะสายๆแดดออกยายจ๋าเมื่อเช้าฝนตกนะคะแล้วทีนี้ยายจ๋าก็ชะล่าใจค่ะว่าฝนคงตก คงจะฉ่ำแล้วยายจ๋าก็มาสายๆค่ะมาสายๆแดดออกแล้วแดดจัดฝนหยุดตกแดดจัด หนูก็กล้าต้นผักยายจ๋าเกือบไม่รอด มันเหี่ยวลงไปกองหมดเลยค่ะยายจ๋ารีบมาเอาสแลนมาแล้วก็มาลดน้ำแล้วก็คุมสแลนแล้วเมื่อกี้ก็เอาสายยางลดไปอีกหน่อยนึงค่ะลดไปเสร็จเดี๋ยวเย็นนี้ยายจ๋าคงไม่ลดแล้วแหละ ก็มันเหมือนจะมีฝนตกอีกแต่ ยายจ๋าต้องกางสแลนดีๆหน่อยนะคะเพราะว่าเสาของยายจ๋าก็ทำแบบง่ายๆนะคะสไตล์ยายจ๋าแล้วค่ะแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากมีไม้ตรงไหนยายจ๋าก็จับมาปักปักปักลงไป ก็คือเอาให้มันสแลนไม่ตกลงโดนผักนะคะจะได้ไม่หัก ก็ทำแบบนี้ค่ะไว้4 แปลงเพราะยายจ๋าก็รื้อสแลนมาจากบ้านแล้วค่ะเมื่อเช้ายังคุมอยู่เลยใช่ไหมคะที่ยายจ๋าลงคลิปไปเมื่อเช้าว่ายังคุมสแลนอยู่แต่ตอนนี้ก็ คือเอามาคุมตรงนี้แล้วค่ะบ้านยายจ๋าก็จะเปิดแล้วไม่คุมแล้วเพราะว่าเขาปลูกมาได้สักระยะตั้งตัวได้แล้วที่คุมคือกันฝนค่ะไม่ใช่กันแดด ค่ะ ก็ เปิดน้ำเต็ม2 ถังค่ะถังโน้นอยู่ตรงโน้นตรงป่ากล้วย นะคะอุปกรณ์ยายจ๋าเวลา ยายจ๋ามาทำสวนยายจ๋าก็จะมีน้ำมา มีอะไรมาเหมือนไปนานึกถึงตอนสมัยเด็กๆที่แม่พาไปนา แม่พาไปนาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เตรียมน้ำเตรียมของกินแต่ยายจ๋าไม่ได้เตรียมข้าว <laughs> เตรียมแค่น้ำแค่นั้นนะคะเพราะว่าอยู่แค่ซอยนี้เนาะ ก็ถังนี้ก็เต็มแล้วค่ะถังสีเขียวอันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ ยายจ๋าจะเอาไปลงที่ชัยภูมิค่ะ เอาเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวยายจ๋าจะเอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่เพิ่ม เอาดินมาใส่เพิ่ม เลี้ยงให้เขาสวยงามพอ เป็นปีเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปที่สวนเดี๋ยวจะเอาอะโวคาโดไปลง เนี่ยค่ะต้นมะละกอที่ย้ายมา มันก็รอดนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะติดผลหรือเปล่าออก ไม่รู้จะเจริญเติบโตหรือเปล่า งานต่อไปยายจ๋าก็จะสางต้นกล้วย แล้วก็เดี๋ยววันไหนจะให้หลานมาช่วย กับยายปู่จ๋ามาช่วยเนี่ยค่ะตัดกิ่งมะม่วง ถ้าย่าจ๋าทำไหวก็จะเอาเลื่อยมาทำนะคะ คนเดียวทำได้ แต่ถ้าเกิดมีผู้ช่วยก็จะไวหน่อย นะคะก็เสร็จเรียบร้อย ส่วนนี้ย่าจ๋าไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นของบ้านใหญ่เขาทำสวนทำอะไรไปย่าจ๋าก็มะนาวของย่าจ๋าค่ะ ต้นนั้น เอามาจากบ้านพี่ชายตอนไว้ให้นะคะ พี่ชายกำลังออกลูก ที่จริงก็ดกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ช่วงที่เขาย้ายไปบ่อยแล้วมันลูกมันก็ร่วงนะคะ มันกระทบกระเทือนรากเนาะ มันก็ร่วง อันนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นย่าจ๋าก็ขยับจากโคนต้นมะม่วงตรงนี้ มาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องจัดอีกเยอะ อันนี้ย่าจ๋าก็ถากหน้าดิน ถากดินจากตรงนี้นะคะ มันเป็นแอ่ง น้ำมันขัง พอย่าจ๋ารดน้ำต้นผักเป็ดไป น้ำมันขังค่ะย่าจ๋าก็เลย ขุดดินมากบ เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอามากบอีกค่ะ เนี่ยจะถากตรงนี้ให้มันเสมอ มันสูงแล้วตรงน้ำมันก็จะมาขังตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะปรับพื้นที่ แต่ตอนนี้มันดินมันเหนียว มันขุดมันถากยาก มันแฉะนะคะ เพราะว่าฝนมันตกทุกวันเนาะ มันขุดยาก ถางยากก็ยาก ย่าจ๋าก็ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็เนี่ยค่ะ ลากสายยางมาแบบนี้แหละ ถ้าเกิดว่า ย่าจ๋ามีงานทำถ้าสายยางไม่รั่วย่าจ๋าก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เก็บเย็นทีเดียวย่าจ๋าก็จะลากสายยางตรงนู้นนะคะ บ้านพี่สาวตรงรั้วส้มๆรั้วส้มๆตรงนู้นนะคะ ลากสายยางมา ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ สายยาง50 เมตรนะคะ ต่อกัน3มันมี20 เมตร แล้วก็มี10 เมตร2ท่อน20 เมตร1ท่อน เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ มี ย่าจ๋าจำไม่ได้ มี20 เมตร2ท่อน แล้วก็มี10 เมตรท่อนหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ถ้าย่าจ๋าจำไม่ผิดนะ แต่รวมแล้วมัน50 เมตร ย่าจ๋าจำไม่ได้ เพราะซื้อมารวมกันอะ2 รอบหรือ3 รอบนี่แหละค่ะย่าจ๋าจำไม่ได้ว่า มันกี่เมตร ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาต่อน้ำเติมน้ำใส่ถังไว้รดผักสลัดนะคะ แปลงผักสลัดย่าจ๋าก็คุมไว้แบบนี้ค่ะ มีแดด ต้นถั่วนะคะ ตรงนั้นต้นถั่วพุ่มย่าจ๋าจะมองอยู่ ยืนเดินมองอยู่ว่าจะหาที่ลงตรงไหน แล้วกระชาย มีกระชาย มีขิง มี กระชาย มีขิง มีขมิ้น ขิงไม่เท่าไหร่ค่ะ ปลูกบ้านย่าจ๋าได้ ปลูกใส่กระถางได้ แต่กระชายกับขมิ้นย่าจ๋าต้องเอามาลงในล้อยาง ซึ่งเมื่อก่อนย่าจ๋าจะเอามาลงตรงนู้นนะคะ ใต้ต้นมะม่วงตรงนู้นปีที่แล้วอ่ะย่าจ๋าปลูกขมิ้นกับกระชายไว้ตรงนู้นนะคะ รอบนี้ย่าจ๋าก็คงจะเอาไว้ที่เดิมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบแดดเยอะเขาอยู่ได้นะคะ กระชายกับ ขมิ้นเขาอยู่ได้ย่าจ๋าจะไปปลูกตรงนู้น ปลูกตรงนู้น เพราะว่าต้นเขาอัดกันใส่กระถางแบบแตกยอดขึ้นมาเต็มย่าจ๋าเอาเง่าเขาไปกินปีที่แล้ว แล้วก็จะเหลือตรงแง่งๆที่แบบที่เขาจะไว้ขยายพันธุ์นะคะ ปีที่แล้วย่าจ๋าใส่กระถางไว้พอฝนมาเขาก็ งอกแข่งกันเพื่ออัดในกระถางเต็มไปหมดเลยค่ะ พอสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาชม สวนมาเติมน้ำเตรียมปลูกลงสลัดไปแล้วแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าลงคลิปนะคะ เพิ่งลงไปเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็เลยมาเติมน้ำรดผักสลัด แล้วเติมน้ำใส่ถังไว้ พรุ่งนี้ยายจ๋าก็จะมาหิ้วบัวรดนะคะ เติมน้ำอาทิตย์ละประมาณ2 ครั้งหรือ3 ครั้งก็แล้วแต่ว่าอากาศมันร้อนมากไหม เรารดน้ำบ่อยไหมนะคะ ก็เติมไป ก็เนี่ยค่ะ มาคุมสแลนประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดยายจ๋ามาทำสวนนี้เดี๋ยวยายจ๋าก็จะไปสางต้นกล้วย สางใบกล้วย สางอะไรเสร็จก็ไปถางหญ้าด้านบริเวณรอบนอก เอาให้โล่ง สักพักหนึ่งเดี๋ยวยายจ๋าก็จะกลับแล้วค่ะ ไปทำที่บ้านต่อ ไปเอาผักลงกระถางนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋าจนจบ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจของยายจ๋านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ